จำนวนซ้ำออกนะครับวันนี้มีคนที่อยู่ในระบบที่มาลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสามล้านห้าแสนคนนะครับอันนี้เป็นตัวเลขแรกนะครับที่ อยากจะขอแถลงให้ทราบนะครับ ใน ยี่สิบสามจุดห้า ล้านคน ก็แบ่งออกเป็นอย่างนี้ครับเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บสมบูรณ์ใช่ไหมครับข้อมูลจะถูกส่งไปเช็คที่กรมการปกครองนะครับว่าท่านมีตัวตนจริงถูกต้องตามระบบฐานข้อมูลที่เรามีอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองนะครับ อันนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน นะครับคนที่ ยังไม่ผ่านก็อีกมี หนึ่งจุดแปด ล้านคน นะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านคนนี้ผมขออนุญาตเรียนเลยนะครับว่าสิ่งที่ไม่ผ่านก็คือท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าหมายเลขบัตรประชาชนนี้ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จอย่างที่เคยได้นะครับก็คือท่านยังไม่ถูกนับเข้ามาอยู่ในที่เราจะเข้าไปคัดกรองว่าท่านจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านคนนี้ผมย้ำอีกครั้งว่าสิ่งที่ผิดเยอะๆนะครับเวลาลงทะเบียนท่านก็บอกว่าท่านลงถูกต้องหมดแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราพบว่ามีการผิดเยอะสามที่ด้วยกันนะครับ ที่แรกคือคำนำหน้าชื่อ คำนำหน้าชื่ออันนี้ไม่ต้องใส่นะครับเวลาชื่อท่านใส่ชื่อของท่านลงไปได้เลยนะครับไม่ต้องใส่คำว่านายนางหรือว่านางสาวไม่ต้องใส่นะครับยศก็ไม่ต้องใส่นะครับพิมพ์ชื่อลงไปเลยอันนี้คือสิ่งที่เราพบข้อผิดพลาดนะครับ ส่วนที่สองครับคือการสะกดชื่อหรือนามสกุลก็ตามที่เป็นสระแอหรือ หรือสระเอเนี่ยครับบางทีสระแอท่านไปพิมพ์สระเอสองครั้งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคนละชื่อกันนะเวลาไปตรวจสอบกับระบบฐานข้อมูลของทางกรมการปกครองมันต้องตรงกันทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตัวสะกดต่างๆขอให้ท่านตรวจสอบดูให้ดีนะครับว่า ตัวสะกดทุกอย่างการันการใช้สระแอสระเอเนี่ยก็มีผิดเยอะนะครับ อันนั้นคือส่วนที่สอง นะครับส่วนที่สามคือ รหัสที่อยู่หลังบัตรของท่านนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเอ่อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสองตัวตัวเลขแล้วก็ขีดแล้วก็ตัวเลขแล้วก็ขีดตัวเลขเนี่ยนะครับ ก็สองตัวแรกนี่เป็นรหัส ตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าสับสนระหว่างเลขศูนย์กับตัว โอ นะครับ อันนั้นอันแรกกับขีดที่ขีดเนี่ยไม่ต้องใส่มานะครับไม่ต้องใส่ขีดนะครับใส่ตัวเลขลงไปได้เลยนะครับอันนั้นคือสามที่อยากให้ท่าน ที่มีประสงค์อยากจะลงทะเบียนในโครงการนี้จริงๆท่านรีบลงทะเบียนนะครับเพราะว่าเรามีกำหนดที่จะปิดในวันพุธนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับวันนี้ยังมีเวลาท่าน ที่ลงทะเบียนไปตรวจสอบข้อผิดพลาดเนี่ยครับที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จทั้งหลายนะครับลองดูในสามกรณีที่ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเอ่อเป็นการผิด ตรงนี้จำนวนมากนะครับ ส่วนอีกหกแสนคนอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็คือก็คือการลงทะเบียนเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธจนถึงวันพุธเที่ยงคืนที่เราปิดรับลงทะเบียนเราจะเอายอดสุดท้ายเนี่ย ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าใครจะได้เป็นอยู่ในกลุ่มสีอะไรอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ ทีนี้กลุ่มที่ผ่านมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคนนะครับแยกออกเป็นสามสีอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับสีเขียวคือกลุ่มที่ได้สิทธิ์ผ่านเกณฑ์นะครับมีทั้งหมดสี่ล้านสองแสนคน นะครับกลุ่มที่สองที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าสีเทานะครับจำเป็นต้องขอข้อมูลเพิ่มเติม มีทั้งหมดหกล้านสามแสนคน นะครับ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการคัดกรองนะครับท่านไม่ได้สิทธิ์มีทั้งหมดสิบล้านหกแสนคน นะครับทีนี้ในแต่ละกลุ่มจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ กลุ่มที่เป็นสีเขียวที่ท่านได้สิทธิ์สี่ล้านสองแสนคน ภายในสัปดาห์นี้เงินถึงท่านครบถ้วนทุกคนนะครับวันนี้เราจ่ายไปแล้วสามล้านสองแสนคนเมื่อวันศุกร์นะครับเหลืออีกประมาณหนึ่งล้านคนสัปดาห์นี้ส่วนสองวันนี้จ่ายครบหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีปัญหานะครับท่านได้เงินครบถ้วนในสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับ ส่วนที่สองการขอข้อมูลเพิ่มเติม หกล้านสามแสนคนนะครับ วันนี้มีคนกรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาแล้วสี่ล้านสี่แสนคน นะครับเพราะฉะนั้นท่านเหลือประมาณ หนึ่งล้านเศษๆนะครับก็ขอความกรุณาครับว่าท่านช่วยเข้าไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมโดยเร็วนะครับเราจะได้ประมวลผลเร็วและท่านก็จะทราบผลเร็วครับว่าท่านได้หรือไม่ได้นะครับถ้าท่านได้ สีเทานี่จะมีผลอยู่สองอย่างนะครับถ้าท่านได้ท่านก็จะได้สีเขียวกลายเป็นสีเขียวนะครับ ก็รอรับเงิน ส่วนท่านที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วประเมินผลกลับมาว่าท่านเป็นสีแดงนะครับท่านไม่ได้สิทธิ์ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะ ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับผลการประเมินการคัดกรองนะครับท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปขอทบทวนสิทธิ์ได้ นะครับส่วนกลุ่มที่ไม่ได้สิทธิ์วันนี้นะครับเป็นกลุ่มของ เอ่อ สิบจุดหก ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่นะครับท่านสามารถเข้ากระบวนการทบทวนสิทธิ์ได้นะครับถ้าท่านไม่เห็นด้วย วันนี้ผมเข้าใจว่าเราส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ท่านไปแล้วเนี่ยมากพอสมควรนะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านคนส่งไปแล้ว นะครับ ส่วนที่เหลือจะส่งให้หมดภายในสัปดาห์นี้นะครับท่านจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ทุกคนนะครับแต่นี้ไม่ว่าจะเป็นสี สีเขียวสีเทาสีแดงทั้งหมดจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ครบหมดแล้วนะครับจะไม่มีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลไม่มีแล้วนะครับการนี้การตรวจสอบข้อมูลเสร็จหมดแล้ว ก็ท่านที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็สามารถไปใช้ช่องทางการขอทบทวนสิทธิ์ได้ อันนั้นคือผลของ การคัดกรองทั้งหมดที่ได้มีการลงทะเบียนมาตั้งแต่วันแรกนะครับแล้วก็เศษๆทั้งหลายที่เหลืออยู่วันหกแสนแล้วก็จะเพิ่มอีกสักวันละไม่ถึงแสนจากนี้ไปจนถึงวันปิดลงทะเบียนนะครับก็จะรวมและจะประเมินผลในขั้นตอน สุดท้ายนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ ที่อยากจะเรียนให้ทราบนะครับส่วนประเด็นที่สองคือการทบทวนสิทธิ์นะครับซึ่งได้มีการเปิดให้ ทบทวนสิทธิ์วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็เรียนว่าระบบไปได้ด้วยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร จนถึงเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา มีผู้ขอทบทวนสิทธิ์ เจ็ดแสนสี่หมื่น คน นะครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปได้ตาม ตามที่ตั้งใจไว้นะครับก็คือระบบรันได้อย่างดีนะครับทุกท่านเข้ามากรอกข้อมูลที่จะขอให้กรอกนี่มีไม่มากเลยนะครับท่านเข้าไปท่านยืนยันตัวตนด้วย เลขบัตรประชาชนนะครับหมายเลขโทรศัพท์วันเดือนปีเกิด แต่ท่านก็เข้าไปยืนยันอาชีพได้เลยครับว่าอาชีพที่ท่าน ทำจริงคืออาชีพอะไร สถานที่ที่ติดต่อได้คืออะไร นะครับเบอร์ที่สามารถติดต่อท่านได้ใช้เบอร์ไหนนะครับแค่นี้เองท่านยืนยันกลับมาจบ นะครับก็มี สี่ห้า ขั้นตอนง่ายๆในเอกสารเดี๋ยวทาง ทางจะทาง กระทรวงการคลังจะแจกให้นะครับว่าภาพนี้จะมีขั้นตอนยังไงนะครับถ้าเกิดท่านสื่อมวลชนช่วย นำไปเผยแพร่ต่อได้ก็จะมีความเข้าใจนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้ง่ายกว่าตอนลงทะเบียนเยอะท่านไม่ต้องกรอกอะไรเยอะครับเพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่อยู่ในช่วงที่ท่านใช้ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับ อันนั้นคือสองเรื่องที่อยากจะ แถลงข่าวในวันนี้นะครับถ้ามีประเด็นคำถามเชิญครับ
ในกรณี
ถูกครับ
ส่วนกรณีสีเทานี้
มีครับแต่ว่าสีเทาเนี่ยผลจะเริ่มออกตั้งแต่วันอังคารนี้เป็นต้นไปนะครับผลของสีเทา
ไม่ไม่คือกรณีที่เขาจะมาต้องต้องมาตอบทบทวน
ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะ
แต่ผลจะออกวันวันอังคารนี้ถ้าคนที่กรอกแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่กรอกผลของท่านจะท่านก็ยังไม่ทราบผลอยู่ดีท่านท่านก็จะไม่ทราบว่าท่านจะเป็นสีเขียวท่านจะเป็นสีแดงถูกไหมครับ
แต่ว่าไม่มีท้ายสิทธิ์ไม่มีมีสิทธิ์ลงทะเบียน
ถ้าภายในสิบวันได้จะดีครับไม่ได้บอกว่าสิบวันแล้วจะตัดสิทธิ์ไม่ได้ตัดสิทธิ์ใครนะครับเรื่องนี้เราอารมณ์รวยเปิดกว้างมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ขอความกรุณาท่านช่วยมาตอบคำถามครับถ้าเกิดท่านได้ เอส เอ็ม เอส ว่า เราขอข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมครับท่านก็เข้ามาในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เข้าไปส่งขอให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ทบทวนสิทธิ์นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับไม่มีไม่มีเวลากำหนดว่าต้องภายใน
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังเปิดกว้างให้นะครับเพื่อให้ท่านลองไตร่ตรองดูครับว่าท่านจะทบทวนสิทธิ์ท่านก็เข้ามาในช่องทางนี้ได้ครับแล้วก็กระบวนการทบทวนสิทธิ์ก็อย่างที่ทราบครับว่าเราจะ มีทีมของเจ้าหน้าที่ลงไปยืนยันตัวตนท่านและก็การประกอบอาชีพของท่านนะครับ